สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะ พามารู้จักกับ หลักการที่สำคัญที่จะใช้ สมุนไพรทุกวันนี้คนหันมา ให้ความสำคัญกับเรื่องของสมุนไพร เรื่องของการนำเอา สมุนไพรมาทำเป็นยา มีการตื่นตัวมากกับการใช้สมุนไพร หลายๆ ครั้งก็จะมีคนมาถามผมว่า เอ้หมอ กินสมุนไพรตัวนี้ได้ไหมสมุนไพรตัวนี้กินยังไงสมุนไพรตัวนี้ดีไหมนะครับ สิ่งสำคัญตรงนี้ผมคิดว่า ถ้าเรามีหลักคิดหลักเข้าใจ กว้างๆเนี่ยครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะ ใช้สมุนไพรได้อย่างถูกต้องครับ 5 อย่างที่ต้องรู้เมื่อใช้สมุนไพร วันนี้คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพรพ.ศ. 2562 ฉบับแรกแล้วก็ฉบับล่าสุดเลยเขียนไว้ในมาตรา 4 ว่า สมุนไพรเนี่ยให้หมายความว่าเป็นผลิตผลธรรมชาติ ที่ได้จากพืชสัตว์ จุลชีพหรือแร่ ที่เอามาใช้ผสมปรุงหรือแปรสภาพเป็น ผลิตภัณฑ์สมุนไพรก็จะเห็นว่าความหมายของสมุนไพรเนี่ยก็จะค่อนข้างกว้าง แถมเพิ่มคำว่าจุลชีพคือสิ่งมีชีวิตเล็กๆเข้าไปด้วย ซึ่งอาจจะรวมบางอย่างมันไม่ใช่พืช เช่นพวกเห็ดพวกราเนี่ยถ้าทางวิทยาศาสตร์เขาก็เรียกว่าเป็น อาณาจักร เห็ดราหรือฟังจาย ลักษณะมันเหมือนพืชแต่มันไม่ใช่พืชทีนี้เพื่อไม่ให้เกิดการตีความผมก็เข้าใจว่าคำว่าจุลชีพนี้อาจจะรวมถึงพวกสิ่งเหล่านี้เข้าไปด้วย ตำราทางการแพทย์ไทยที่เกี่ยวกับเภสัชกรรมแผนไทยเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คำว่าสมุนไพร แต่เขาใช้คำว่าเภสัชวัตถุ วัตถุที่นำมาใช้ทำเป็นยา แบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันการแพทย์แผนไทยเราจะแบ่งง่ายๆอาจจะไม่ได้ ซับซ้อนหรือแบ่งละเอียดตามสายวิวัฒนาการทำพันธุกรรมออกเป็นอาณาจักรอะไรที่มีลักษณะพืชหรือคล้ายพืชก็เรียกให้เป็นพืช อะไรที่มีลักษณะคล้ายสัตว์ ก็ให้เป็นสัตว์ ไปเลยนะอันนี้ก็อาจจะเรียกง่ายๆในเภสัชกรรมแผนไทยก็บอกว่า เภสัชวัตถุเนี่ย จะมีอยู่3กลุ่มด้วยกัน กลุ่มหนึ่งคือพืชวัตถุ กลุ่มที่2คือสัตว์วัตถุ กลุ่มที่3คือธาตุวัตถุ มันก็คือพืชสัตว์แล้วก็แร่ธาตุเวลาพูดถึงสมุนไพรในความหมายทางยาเนี่ย ก็จะเป็นผลิตผลจากธรรมชาติ ที่ได้มาจากพืชสัตว์ หรือจุลชีพ หรือแร่ หรือแร่ธาตุ อันนี้คือความหมายของ สมุนไพรที่ใช้กันในแวดวงทางการแพทย์ ถ้าเราจะเอาสมุนไพรเนี่ย มาใช้ประโยชน์ล่ะ เราควรจะใช้ยังไง ผมมีหลักง่ายๆ5ข้อ ข้อที่1คือใช้สมุนไพรอะไร ข้อที่2ใช้สมุนไพรนี้เพื่ออะไร ข้อที่3ก็คือใช้สมุนไพรนี้ตามศาสตร์ทางการแพทย์อะไร ข้อที่4ใช้ส่วนไหนของสมุนไพรนี้ เอามาเป็นประโยชน์ แล้วก็ข้อที่5ใช้แล้วมีข้อควรระวังอย่างไร นี่คือ5สิ่งที่ต้องรู้ เมื่อใช้สมุนไพร เรามาดูกันแต่ละข้อครับ ข้อที่1ใช้อะไร ถ้าใช้อะไรเนี่ย ก็ต้องรู้ว่า เราจะใช้ส่วนของพืช จะใช้ส่วนของสัตว์ หรือจะใช้ส่วนของแร่ธาตุ ที่จะเอามาทำเป็นยาได้ ถ้าเป็นทางการแพทย์แผนไทย พืช หรือพืชวัตถุ ก็จะแบ่งออกเป็น5กลุ่ม คือพืชที่ ใช้รากหรือเหง้า ใช้เถาหรือเครือ ใช้ลำต้น แล้วก็พืชพวกผัก พืชพวกหญ้า แบ่งเป็น5กลุ่ม ถ้าเป็นสัตว์ก็จะแบ่งออกเป็น สัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์อากาศ ช้างม้าวัวควาย งูก็เป็นสัตว์บก ข้อที่2ใช้เพื่ออะไร ใช้เพื่อเป็นอาหาร หรือใช้เพื่อเป็นยา ถ้าใช้เพื่อเป็นอาหารเนี่ย ก็ต้องเป็นกรรมวิธีการปรุงอาหารที่สอดคล้องกับวิธีการปรุงอาหารเดิมๆที่สืบทอดกันมา ว่าถ้าเขาใช้ต้ม เราไปทำเป็นต้ม ใช้เป็นผัดก็ใช้ผัดทอดแกง ถ้าใช้เพื่อเป็นยา เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจะใช้เป็นยาเพื่อ รักษาโรคอะไร ป้องกันโรคอะไร เพราะโรคแต่ละโรค ต้องการยาที่แตกต่างกัน ข้อนี้ ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง เราใช้ตามศาสตร์การแพทย์อะไร ถ้าติดตามคลิปผมมาตลอดก็จะทราบว่า เรามีศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน กับศาสตร์การแพทย์ทางเลือก และการแพทย์เสริม ถ้าเราจะใช้สมุนไพรตามศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน เราก็ต้องรู้เลยครับว่า ในสมุนไพรนั้นมีสารสำคัญอะไร แล้วสารสำคัญนั้นออกฤทธิ์ยังไง มันช่วย ให้ร่างกายเรามีผลดียังไง ช่วยรักษาโรคอย่างไร มีสารอะไรอยู่บ้าง แล้วต้องใช้อย่างไร มีการศึกษาวิจัยในหลอดทดลอง ในการทดลองในสัตว์ มีการทดลองในมนุษย์ที่ได้มาตรฐานทางวิชาการอย่างไร ก็จะใช้ตามหลักที่เวชศาสตร์เชิงประจักษ์ evidence based medicine อันนี้ก็ใช้ทางวิทยาศาสตร์แผนปัจจุบันมีการพิสูจน์ที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้ตรงนี้ก็จะต้องบอกว่า 1 เราใช้ศาสตร์แผนปัจจุบันหรือเปล่า ถ้าเราไม่ใช้ศาสตร์ตามศาสตร์แผนปัจจุบัน ถ้าไม่ใช้ศาสตร์แผนปัจจุบัน เราใช้ตามศาสตร์ของทางเลือกอะไร ถ้าเราใช้ตามศาสตร์แผนจีน เราใช้ตามศาสตร์ แผนอินเดีย เราใช้ตามศาสตร์โฮมิโอพาธีเราใช้ตามศาสตร์ ยูนานิ เราใช้ตาม ศาสตร์อะไรก็ต้องชัดเจน ใช้ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยก็ต้องเป็นไปตามหลัก เภสัชกรรมไทย หลักเภสัชกรรมไทยก็ต้องรู้เลยว่า สมุนไพรตัวนี้ รสยาเป็นยังไง แล้วรสยาแบบนี้มีผลดีต่อ การรักษาโรคอย่างไร แล้วรสยาแบบนี้ต้องใช้ส่วนไหนของสมุนไพรมา เพราะส่วนราก ก็มีผลดีอย่างหนึ่ง ส่วนต้น ส่วนใบ ส่วนดอก ส่วนผล หรือเมล็ดก็ให้คุณค่าที่แตกต่างกันไป ไม่ได้มองที่ สารสำคัญมีอะไร แต่มองที่เป็นส่วนไหน แล้วก็รสของตัวยาเป็นแบบไหน รสของตัวยานั้นจะเหมาะกับโรคของคนไข้แบบไหน อันนี้คือใช้ตามศาสตร์ของการแพทย์แผนไทย เหมือนการใช้ฟ้าทลายโจร ถ้าบอกเราไปเก็บ ใบมาเคี้ยวอมกับเกลือกลั้วคอนะ เหมือนที่เขาเคยใช้กันเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยผู้ใหญ่ก็บอกให้ไปเด็ดใบฟ้าทลายโจรมาเคี้ยวๆเนี่ยนะวันสองวันพอละ ถ้าไม่หายก็ค่อยไปหาหมอ อย่างเงี้ย ใช้ตามศาสตร์การแพทย์พื้นบ้าน หรือใช้ตามศาสตร์การแพทย์ทางเลือกที่ว่าด้วยหลักการทางชีวภาพ ก็คือใช้ส่วนต่างๆของพืชหรือสัตว์ ข้อที่ 4 ก็คือใช้แล้วกลไกของการ ออกฤทธิ์ของยาเนี่ย มันจะเกิดผลดีเป็นอย่างไร ใช้แก้ไข้ ใช้แก้ปวด ใช้ปรับสมดุลร่างกาย ใช้ขับของเสีย หรือใช้บำรุงร่างกาย สิ่งเหล่านี้ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราต้องรู้ก่อน ว่าผลดีต่อร่างกายเราเกิดอะไร และข้อที่ 5 ก็คือ ใช้แล้ว มันมีข้อควรระวังยังไง เช่นถ้าใช้ตามหลักแผนปัจจุบัน มันมีการศึกษาความเป็นพิษของยาไหมที่เรียกว่า toxicity เนี่ย ว่า สารสำคัญแค่ไหนที่ทำให้เกิดการพิษต่อเซลล์โดยตรง หรือทำให้เกิดพิษต่อการก่อกลายพันธุ์ซึ่งจะทำให้เกิดการเป็นมะเร็งได้ มันต้องระวัง ในคนที่มีสภาพร่างกายอย่างไร หรือมันต้องระวังอวัยวะอย่างไร เช่นตัวยาที่มีรสขมจัด พวกนี้ถือว่าเป็นยาเย็นจัด ก็ต้องระวังอวัยวะที่ต้องใช้ความร้อน เช่น ตับ ไต หัวใจ ปอด พวกนี้มันก็จะถูกความเย็นเนี่ยทำให้การทำงานของมันเนี่ยด้อยลงไป อันนี้ก็เป็นวิธีคิดวิธีการใช้สมุนไพรแบบมีหลักการ เราจะยึดมั่นหรือใช้หลักการของแพทย์แผนปัจจุบันหรือแพทย์ทางเลือกแพทย์เสริมชนิดใดก็ตาม สิ่งสำคัญคือเราก็ต้องรู้ 5 ข้อนี้ ถ้าเรารู้ 5 ข้อนี้ เราจะใช้สมุนไพรอย่างรู้เท่าทัน ใช้สมุนไพรได้อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย